หนุ่มดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ 50 ใบ ขนรถมาแก้บน กุมารน้องเก้า เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน มีรายงานว่าที่วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐม นายสุวิทย์บุญนำอายุ 45 ปี เจ้าของสวนผักในอำเภอสามพราน ได้เดินทางมา เพื่อทำการแก้บน พร้อมกับนำรถสปอร์ตหรูไฟฟ้าแบบเด็กสีแดง และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์3ล้อสีขาวมาถวายแก้บน กุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟพร้อมโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว หมายเลข 57 งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน จำนวน 50 ใบ นายสุวิทย์เผยว่าที่มาที่ไปของความโชคดีหลายชั้น คือเมื่อช่วงก่อนหวยออกงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน ตนได้มาขอพรกับกุมารทองน้องเก้า แล้วกระซิบข้างหู ขอให้ขายที่ดินสวนผัก 10 ไร่ พร้อมกับขอโชคลาภไปด้วย กระทั่งวันหวยออก กองสลากประกาศเลขท้าย 2 ตัวคือ 57 ทุกคนภายในบ้านต่างส่งเสียงเฮลั่น ถูกอีกแล้วถึง 50 ใบ ซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อ พร้อมนำลอตเตอรี่ 50 ใบ ที่มีเลขท้าย 57 ออกมาโชว์ให้ดูอีกครั้ง วันนี้เลยรีบไปซื้อรถสปอร์ตหรูเด็กเล่น และรถ3ล้อเด็กเล่นมาถวาย ก่อนที่จะนำลอตเตอรี่ทั้งหมดไปขึ้นรางวัลได้เงินร่วม 100,000 บาท หลังจากแก้บนถวายรถเด็กเล่น 2 คันแล้ว ติดใจขอโชคลาภอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าน้องเก้าจะให้โชคใหญ่อีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 ซึ่งตนมีความเชื่อว่าน้องกุมารเก้านั้นให้โชคจริง เพราะขอมา2 ครั้งไม่เคยผิดหวังเลย หรืออาจจะเป็นเพราะดวงชะตาต้องกัน ซึ่งวันนี้หลังจากแก้บนเสร็จแล้วได้ขอโชคลาภเหมือนครั้งก่อน โดยการเขย่าเซียมซีให้ไม้หล่นมา2ไม้ โดยได้เลข 79 ซึ่งเป็นเลขที่ตนเองชอบด้วย โดยจะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลข 79 หรือ 97 เหมาจากแผงทั้งหมดในวัดเช่นเดิม และหากคราวนี้ได้โชคลาภใหญ่ จะสร้างเรือนไทยให้น้องเก้าอยู่หนึ่งหลัง ก่อนที่จะเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่ต่อไป เลข CMC ที่คุณสุวิทย์ได้ก็คือเลข 79 นะคะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณค่ะ